มากินกาแฟนะครับบนสวนสวรรค์เดี๋ยวเขามีจุดกางเต็นท์ให้
ครับผม
เนี่ยเต็นท์เอามาเองห้าร้อยบาท วิวก็จะมีบล็อกนิดนึง
ทางเข้ามันจะเขียนว่าแคมป์ผาหัวสิง
อวสานทะเลหมอก
วันนี้เป็นเต็นท์สองพันมั้งสองพันกว่าบาทเนี่ย
แล้วจากนั้นก็เดิน
วิวจะแจ่มมาก
มันขับรถเข้าไปจอดแล้วก็เดินหน่อยเดียว
แล้วก็มีเต็นท์ให้แปดร้อยบาท
พี่กาแฟดำพี่ได้นะ
ครับผมเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทครับ
กาแฟดำก่อน
แก้วมาถ่าย
ได้แล้วพี่
อ๋อครับครับ เดี๋ยวเขาไปเอาตังค์
อ่า
อันนี้คืออะไรนะ
อีกแก้วหนึ่งใช่ไหมพี่
ถ่ายทั่วเลย
อันนี้ลาเต้ใช่ไหม
อันนี้คือโบราณครับพี่
ด้านไหน
วิดีโออยู่ถือเฉย
อ๋อผมเอา
เป็นกาแฟดำ
ถือ
อืม
ใส่นมข้น
ผมเอาคาปูอ่ะ ก็
ผมมีเป็นโบราณพี่
ครับผม
ถ้ากาแฟใส่นมอ่ะ
ก็เอานมน้อยหน่อย
อ่ะเรียบร้อย
นมน้อยนะ
นมน้อยกว่าตัวเนี้ย
พี่ลองกินอันนี้ก่อนไหม
อ่าโอเค
กินสองแก้วเลยเหรอพี่
ซื้ออันนี้เอาเอาเท่านี้เลยนะ
เออ
อร่อยอ่ะ
อันนี้เป็นเม็ดกาแฟอะไรพี่
เป็นดอยช้างกับอ่า
รอยช้าง
โรบัสต้าชุมพรผสมกัน
อ๋อ
ต้องพอนะครับ
ครับผมฟังทอง
ไม่เห็นอะไรแล้ว
ใช่เหมือนเมฆ
มัน
มันกำลังคุมเราอยู่
ใช่กำลังคุมเราอยู่
อันนี้เมฆกำลังคุมเราอยู่
สายนี่หมอกไปเมื่อกี้เนี่ย
นะฮะเราอยู่ในหมอก
เมฆคลุมหมดอ่ะดีนะถึงเช้าไม่ตื่นสายโดนเมฆคลุม
เออ ไม่เห็นอะไรละ อย่างนี้ฝนจะตกไหมพี่ อากาศแบบเนี้ย
บอกไม่ได้เลยครับ
นะครับ
ที่นี่อากาศไม่แน่นอน
อืม
ไอหมอกเลยอ่ะ
อ่าไม่เห็นอะไรครับ เมื่อวานเพิ่งพูดไอ้บ้านหนังสือหน่อย
อะไรนะ
เมื่อวานเพิ่งพูดว่าจะให้หมอกกระแทกหน้าเนี่ยเนี่ยแบบ
แล้วอยู่ที่นี่เลย
เนี่ยโดน
นี้เลยอย่างเงี้ยเลย
สะใจแล้วเนี่ย
ที่ไหนอะกรุงเทพ
กรุงเทพครับ
อ๋อ แต่มามาขายที่นี่หรือว่ามาอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวย้าย ย้ายที่นั่งก่อนครับ
มาอยู่
นี่ผมหมอกกำลังกระแทกหน้าของจริงบาสชิมดิ
เชิญนะให้พี่เขาโกโก้ร้อนนี่แก้วนึง
แก้วโกโก้โกโก้ร้อนอีกแก้ว
ดาวสองแสน
โอ้ยเฮียเท่เลยว่ะ
อะ
กาแฟนี่คือแป๊บเดียวมันไม่ มันไม่ร้อนแล้วเนี่ย
เจอก็เย็น
อาทิตย์ข้อดีนอนที่นี่คือเขามีน้ำเขามีแก๊สที่ไว้ต้มน้ำอุ่นให้เรา
แต่ตังค์
คือมันไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอะแต่น้ำมันไม่ร้อนที่ไม่หนาว
มีอะไรนะนะครับช่วงฟ้า
อื กาแฟเมล็ดกาแฟดอยช้าง โรบัสต้า ชุมพร มีเปรี้ยวปลายปลายๆขมนิดเดียว เหมือนอเมริกาโน่นะ ไม่เหมือนเอสเปรสโซ่
เฮ้ยรอแก้วก่อนรอแก้วก่อน
ก็ไม่รู้นะว่าเขายังไงนะพี่ช่วงที่ผ่านมานะแต่ว่าคนก็ยังเดินเข้าไปได้อยู่
ที่มันอยู่ตรงข้ามไอ้ฟ้าเตียงดินตรงนั้นจะกลาง
เฮ้ยตรงตรงที่นอนเราอะมึงกูว่ามันติดปอไอ้นี่เลยตีหน้าแรงเลยตรงนั้นอะ
อืมอันตรงนู้นตรงนู้นลมแรงกว่านะเว้ยตรงนี้สวย
หมอกอะ เนี่ยมึงถ่ายตอนเนี้ย คือหน้าเริ่มใสละเพราะมันเริ่มสีเสมอกันละ
ถ้าฟ้ามันเปิดนะครับ
แต่มันไม่เห็นวิวแล้วนะมันมืดไอ้ยมันโดนกลมกลืนหมดแล้ว
เออวิวประมาณนี้ฮะ
ถ่ายลงมาตรงหลังร้านอาหารนะครับ ใช่ ถ้าฟ้ามันเปิด
ไอ้ฟันกระต่ายชิบหาย
เอางั้นดีกว่า
อืมตาครับ
ยัง
ดื่มกาแฟก่อน
กินก่อนสิ
เนี่ยเมื่อไหร่ไอ้พวกนี้มันจะหายไปเนี่ย
ฮะ
เมื่อไหร่ไอ้หมอกควันพวกนี้
มึงไม่ชอบเหรอ
ไม่เห็นวิวไง
มึงก็กินเนี่ยกำลังกูกำลังกินหมอก
เห็นพี่มาตั้งแต่เช้าแล้วป่ะ
กินหมอก
เอาอีกแล้ว
อืม
มันคนละบรรยากาศ.